อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะเรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญพระอาจารย์ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะว่าท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยล่ะค่ะ
ค่ะเราก็ยังอยู่นะคะได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะคะพระสมุสุชยามุนิเสฏโฐค่ะเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระอาจารย์กันอีกรอบค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะพระอาจารย์เจ้าคะเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยพระอาจารย์ได้มาถึงวัดพระธรรมกายมีการอบรมอะไรเรียบร้อยแล้วและตอนนี้เนี่ยก็อยากที่จะกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของเรานั่นก็คือจังหวัดนราธิวาสการเริ่มต้นการสร้างบารมีที่จังหวัดนราธิวาสบ้านเกิดเนี่ยเริ่มต้นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
เจริญพรจริงๆต้องบอกเลยว่าการลงมาครั้งนี้เนี่ยทำให้ตัวหลวงพี่เนี่ยพลิกชีวิตจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้หลวงพี่เนี่ยเข้มแข็ง
อืม
และมั่นคงได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จะทำให้หลวงพี่จริงๆแล้วเนี่ยมันท้อใจจนแทบจะถอดผ้าเหลืองด้วยซ้ำไป
อืม
อ
อ๋อ
นะครับแต่พลิกชีวิตในการที่จะอยู่ในผ้าเหลืองต่อได้นะ
ืม
ค่ะ
ครับโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยนี่แหละนะครับก็เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยตัวหลวงพี่พอตัดสินใจที่จะลงมาทำหน้าที่จะขอต่อในการสร้างบารมีนะครับตามโครงการของหลวงพ่อก็คือบทอุบาสิกา
อื ม
เจ้าค่ะ
นะครับในตอนนั้นก็จะมีอุบาสิกา 500,000 700,000 1
ค่ะ
อืม
ล้านอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
เนาะตัวหลวงพี่เองก็มีโอกาสได้เป็นหัวหน้าโครงการนะหัวหน้าโครงการในการบวชทั้งที่ยังไม่ได้พรรษาเลยนะครับ
อืม เจ้าค่ะ
อืม
แต่หลวงพ่อก็ให้อาวุธมาก็คือโปรเจคเตอร์โน้ตบุ๊กใช่ไหมเอ่ยแล้วก็
<laughs>
ค่ะ
ข้อมูลต่าง
เจ้าค่ะ
อืม
ๆแล้วก็ตัวหลวงพี่เองแม้กระทั่งสวดมนต์เองเนี่ย ด้วยความไม่เคยเนี่ยมันกลัวและตื่นเต้นจนกระทั่งนำสวดมนต์ยังผิดเลยด้วยซ้ำไป
โอ้
ค่ะ
นะครับ <laughs> ก็แล้วแต่สิ่งที่ได้มาในการจบโครงการแต่ละครั้งในการบวชโครงการอุบาสิกาเนี่ยกับมียายมีอยู่ครั้งหนึ่งมียายท่านหนึ่งเนี่ยนะครับเดินเข้ามาหาหลวงพี่
ค่ะ
นะครับแล้วก็นั่งลงกับพื้น ใกล้หลวงพี่มากเลยนะ
ค่ะ
อืม
แล้วกราบลงไปเรียกว่ามือที่พนมอยู่เนี่ย กำลังจะแตะเท้าหลวงพี่เลยหลวงพี่ตกใจเลย
อืม อืม
อืม
นะครับยายท่านนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็กล่าวคำขอบคุณที่มาจัดโครงการอย่างนี้
อืม
ทำให้ท่านเนี่ยมีความสุขนะครับ
อืมอืม
เจ้าค่ะ
มีความสุขมากๆเพราะตอนที่หลวงพี่เป็นหัวหน้านะครับโครงการอุบาสิกาเนี่ย
อืมอืม
ค่ะ
มีโยมเข้ามาบวชอุบาสิกาเนี่ยประมาณ120ถึง170คนโดยประมาณนี้นะครั้บ
โอ ไม่เยอะ
ค่ะ
หลวงพี่จำตัวเลขได้ไม่
ไม่น้อยเลยนะเจ้าค่ะ
ค่ะ
ชัดเจนนะครับ
อืมอืม
ใช่แต่ว่า อายุเนี่ยเรียกว่าต่างกันมากเลย
อืม
นะครับมีตั้งแต่ประถมจนถึงอายุ 70-80 เลย
ค่ะ
เจ้าค่ะ โอ้โฮ
ครับแต่ว่าด้วยความที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างมีความกลับกลายว่าความสุขกับการอยู่ด้วยกันนะครับ
อืม
แล้วก็เฮฮาด้วยกันมีความสุขด้วยกันอย่างนี้จนพอจบโครงการเนี่ยยายท่านนี้มีความสุขมากๆกับการได้มาปฏิบัติธรรมครั้งนี้
ค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้หลวงพี่เนี่ยมีกำลังใจอยู่ต่ออีกนะครับอยู่ต่อือีก
อ ม
อืม
จนกระทั่งมาบวชโครงการเข้าพรรษาแสนที่สอง
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
นะครับแสนที่สอง ก่อนหน้านี้เรายังไม่เคยออกไป บิณฑบาตออกไปอะไรก่อนเราก็ยังไม่รู้สถานการณ์ว่า
ค่ะ
ชื่อเสียงของวัดธรรมกายเนี่ย
อืม
เป็นอย่างไรในสื่อตามข่าวนะครับใน
ค่ะ
เจ้าค่ะ
สื่อตามข่าวก็อย่างที่บอกว่าหลวงพี่เองเนี่ยไม่ได้รู้จักหรือติดตามวัดพระธรรมกายเลย
เจ้าค่ะ
ไม่เคยเข้าวัดมาก่อนด้วยซ้ำเข้าวัดก็ต่อเมื่อนะครับรู้สึกชีวิตไม่ดีแค่นั้นเอง
อืม อืม
อืม
นะครับแต่พอมาบวชแล้วเนี่ย ก็รู้สึกรักวัดพระธรรมกายขึ้นมาก็ลงมาทำพื้นที่ทำงานในพื้นที่
ค่ะ
พอมาบวชโครงการเนี้ยเราก็บวชได้ประมาณสัก21รูปนะครับ
เจ้าค่ะ
21 22รูปเนี่ยนะครับในช่วงบวชเข้าพรรษาในจังหวัดนราธิวาสหลวงพี่เป็นพี่เลี้ยงตอนนั้นนะครับประธานจังหวัดยังไม่ใช่หลวงพี่ณเวลานั้น
เจ้าค่ะ
หน้าที่หลวงพี่ก็คือนะครับก็ดูแลพระน้องทั้งหมดนี่แหละ นะเคยดื้อกับพระอาจารย์ยังไงหลวงพี่ก็เจออย่างนั้นเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> นะ
<laughs> เห็นภาพ <chuckles> ภาพสะท้อนเลยนะเจ้าค่ะ
เคยดื้อยังไง หลวงพี่รับรู้หมดเลย
อืม
ใช่เจริญพรใช่เลยเคยทำอย่างไรพี่รับรู้หมดเลยว่าสิ่งนี้
ค่ะค่ะ
อืม
หลวงพี่เคยทำมาแล้วนะครับแม้กระทั่งสวดมนต์เนี่ยทำวัดเช้าเนี่ยไปปลุกแม่ถึงขั้นที่ดึงขาลากขามาสวดมนต์กันเลยนะ
อืม อืม <chuckles>
อื ม
<laughs> นะครับแล้วพอนั่งสมาธิลืมตามาอีกทีเนี่ยหายหมดเลยเหลืออยู่แค่หนึ่งรูปก็เคยนะครับ
ค่ะ
<chuckles>
นะ
โอ้โฮ
ก็โดนฝึกมาก็ติดตามมาอย่างเงี้ยตลอดเข้าพรรษานะครับ
อืม
จนกระทั่งวันออกก็ ยังไม่ถึงวันออกพรรษานะครับบวชได้สักเดือนหนึ่งเนี่ย พระน้องทุกรูปก็รู้สึกว่าเราบวชมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ทำไมไม่ได้เดินบิณฑบาต
อ๋อ
ค่ะ
นะครับหลวงพี่ก็พอได้ยินข่าวมาบ้างแล้วว่า มีคนบางกลุ่มเนี่ยเขาไม่ยินดีกับการที่ วัดนี้มาอยู่ในวัดนี้ก็คือวัดธรรมกายนะครับ
อืม
มาจัดบวชในวัดนี้อะไรอย่างนั้นนะครับ
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
หลวงพี่พอเคยได้ยินข่าวอย่างนี้แล้วเนี่ยก็เลยบอกพระน้องว่างั้นไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้บิณฑบาตแต่ขอไปกราบขอหลวงพ่อก่อนแล้วจะขอ
อืม
อืม
เดินก่อน
อืม
นะครับขอเดินบิณฑบาตก่อนแล้วหลวงพี่ก็ไปเดินบิณฑบาตกับพระในวัดนี่แหละนะครับ
เจ้าค่ะ อืม
เจ้าค่ะ
ไปทุกสายเลยทั้งหมด5
อืม
อืม
สายเนี่ยนะครับในวัดในเข้าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยจะมีพระบวชในวัดนั้น5รูป
ค่ะ ค่ะ อื
ครับผม
เจ้าค่ะ
มเจ้าค่ะและเป็นยังไงคะ
แล้วเป็นยังไงเจ้าคะ
ครับ
ผลที่ได้ไปเป็นทับหน้าแทนสามเณรก่อนเกิดอะไรขึ้น
<laughs>
เราพร้อมยอม ก่อนเลย
ใช่
ค่ะ
เจริญพรตัวหลวงพี่เองก็เดินไปตามพระที่ท่านอยู่ในวัดนั้นแหละ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็แต่ละสายก็คือพระวัดนั้นก็จะไปแค่หนึ่งรูป
ค่ะ
วันนี้หลวงพี่ก็ขอไปกับรูปนี้พรุ่งนี้ก็ขอไปวัดรูปนี้ทุกสายหลวงพี่จะเจอโยมหนึ่งท่านที่หลวงพี่จำได้ดีก็คือโยมลุงนะครับโยมลุงเนี่ยท่านก็รอใส่บาตรทุกเช้านี่แหละหลวงพี่ก็เดินตามพระ
อืม เจ้าค่ะ ค่ะ
ท่านนั่นแหละพระที่อยู่ที่วัดนั้นนะหลวงพี่เดินตามหลัง
อืม ค่ะ
ก็โยมท่านก็ โยมลุงท่านก็ลุกขึ้นแล้วก็ตักข้าวในบาตรเนี่ยใส่พระข้างหน้า3ช้อนนะ
อืม เจ้าค่ะ
อืม
ตักช้อนที่3เสร็จเรียบร้อย ก็หันหน้ามามองหลวงพี่ หันมามองเสร็จแล้วก็หันกลับไปที่บาตรข้างหน้าตรงพระที่อยู่ข้างหน้าหลวงพี่นี่แหละ
เจ้าค่ะ
แล้วยกทั้งขันขึ้นแล้วก็กวาดข้าวโดยใช้ทัพพีนั่นกวาดข้าวทั้งหมดในขันเนี่ยลงไปในบาตรข้างหน้า
อืม
อืม
เสร็จแล้วก็นั่งลงแล้วเงยหน้าพนมมือขึ้นแล้วถามพระข้างหน้าว่า
ค่ะ
เอาพระวัดนี้มาทำไม
อืม
อืม ค่ะ
ครับ ตอนนั้นความรู้สึกหลวงพี่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วได้ยินเนี่ยเขาพูดเป็นภาษาบ้านที่นั่นนะครับเขาเรียกว่าภาษาเจเหนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าค่ะ
ภาษาเจเห นะซึ่งตัวหลวงพี่ก็พูดเป็นเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
อืม
นะเพราะหลวงพี่เป็นคนที่นั่นเหมือนกัน
อืม
ครับแต่เขาไม่ได้รู้จักหลวงพี่นะครับเขา
เจ้าค่ะ
อืม
ไม่ได้รู้จักหลวงพี่
ค่ะ
พอหลวงพี่ได้ยินคำนั้นเนี่ยความรู้สึกหลวงพี่ในใจเนี่ยมันรู้สึก ความเสียใจมันเกิดขึ้นมามากๆเลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
ความน้อยใจความไม่เข้าใจมันเกิดมาหมดเลยนะครับแล้วพระรูปนั้นเนี่ยพอให้พรเสร็จก็กำลังจะเดินออกไปเนี่ยก็หันมาเห็นหลวงพี่ยังยืนอยู่
ค่ะ ค่ะ
ไม่เดินตาม
ค่ะ
อืม
นะท่านก็หยุดหลวงพี่ก็หันไปหาโยมลุงเท่านั้นแหละ
ค่ะ
แล้วก็พูดภาษาท้องถิ่นให้เขาได้ฟังว่าอย่างน้อยเราก็คือลูกหลานเขาอะนะเป็นภาษาเจเห
อืม เจ้าค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณว่าหลวงพี่ก็บอกว่า เนี่ยแหละ พระพุทธศาสนาจะไม่แข็งแรงเพราะพวกเราเนี่ยคิดแตกแยกกันศาสนาพุทธจะแข็งแรงได้ก็ต้องมี
อืม
ทั้งสี่เสาก็คือพระสามเณรนะครับอุบาสกอุบาสิกาแต่วันนี้เนี่ยเราแตกแยกกันในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย แล้วศาสนาพุทธจะแข็งแรงได้ยังไงหลวงพี่ก็พูดไปเรื่อยๆ
อืม เจ้าค่ะ
สักพักหนึ่งเนี่ย ลุงท่านก็ลุกขึ้นมา
อืม
อืม
หลวงพี่รู้สึกตกใจแล้วถอยหลังไปก้าวหนึ่ง
ว่าท่านจะลุกทำอะไร ใช่ไหมเจ้าคะ
<laughs>
ใช่ใช่
อา
ใช่
สรุปท่านลุก
แต่แล้วท่านก็หันหลัง
ค่ะ
อ๋อ
ใช่จะลุกเจริญพรค่ะท่านลุกแล้วท่านหันหลังให้หลวงพี่
ค่ะ อืม
เดินเป็นไม้ใกล้ๆนะมาถวายหลวงพี่
ค่ะ อ๋อื
อ มเด็ดดอกไม้มาถวาย
ค่ะ
อืม
นะ
เรียกได้ว่าการพูดครั้งนั้นนี่ส่งผล
เปิดใจ
ครับ
เปิดใจให้กับคุณลุงท่านนี้
ก็คงจะเป็นเพราะว่าท่านคงตกใจว่าเอ้าที่บอกว่าพระวัดนั้นก็ลูก
เป็นลูกหลาน
อา
หลานเราเองนี่นะ
โอ
ใช้่
พูดภาษาได้อย่าง
ใช่
อื
นี้ท่านก็เลย
ม
ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นกลับ
ครับ
การที่เราได้มาพัฒนาบ้านเกิดของเรานี่คุ้มค่าอย่างมากๆเลยถูกต้องไหมเจ้าคะ
ก็เริ่มเห็นช่องทางแต่ก็ยังท้ออยู่ในใจนิดๆนะ
เจ้าค่ะ
ในความรู้สึกมันยังมีความเสียใจอยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ
เจ้าค่ะ
กว่าเราจะสร้างความเข้าใจให้ทุกคนได้
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยหลวงพี่ก็ไปสาย
อืม
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
หลวงพี่ก็ไปทุกสายก็เจออย่างนี้แทบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะทุกสายแต่ก็มีทุกบ้านหลายบ้านก็ยังใส่อยู่เหมือนกันแต่ก็จะมี
เจ้าค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยมาให้เราได้รู้สึกกวนใจอยู่พอสมควร
อืม ทดสอบความเข้มแข็งของจิตใจ
หลวงพี่ก็ไปเล่าให้พระน้องฟัง เราออกไปบิณฑบาต
อา ค่ะ
นะครับหลวงพี่ก็กลับไปให้เล่าให้พระน้องฟังนะครับว่าเราจะออกไปบิณฑบาตเนี่ยก็จะต้องเจออย่างนี้
อื
นะครับ
อืม
ม
พระน้องก็รับรู้รับทราบสุดท้ายพระน้องก็กลับมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
ค่ะ
ก็เจอเหมือนกัน
นะว่าวันนี้ท่านเราเจอบ้านไหนเจอบ้านไหน
อืมอ
แต่ก็เป็นืการ
ม
ครับ
เตรียมความพร้อมให้รู้ว่าเราจะต้องแก้ไขหรือมีวิธีการสื่อสารให้เข้าใจอย่างไรถูกต้องไหมเจ้าคะ
เขาเข้าใจ
ใช่ครับเจริญพรครับ
สรุปก็คือสามารถออกไปตักบาตรได้อย่างปลอดภัย
ก็ ถือว่า ปลอดภัยใช่ครับจริงๆต้องบอกว่าในเขตนั้นเนี่ยเดินบิณฑบาตได้ปลอดภัยเลยจริงๆครับเพราะ
อืม
เจ้าค่ะ
มีชาวพุทธอยู่ค่อนข้างหนาแน่น
อ
ครับ
อื
ม
ยากให้พระอาจารย์ได้พูดถึงความสบายใจให้กับญาติโยมที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะคะบางครั้งเนี่ยเชื่อแน่ว่าชาวพุทธตัวจริงดีจริงหลายๆท่านเนี่ยอยากจะ ไปทำบุญกับพระอาจารย์ที่วัดต่างๆในจังหวัดนราธิวาสบ้างอย่างเงี้ยเจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้พูดว่าสามารถไปได้ไหมเจ้าคะหรือว่าช่องทางใดหรือว่า
ครับ ครับ
ช่วงเวลาไหน ที่เราควรจะไปแล้วก็มีความปลอดภัยในสถานที่ไหนบ้างเจ้าค่ะ
จริงๆมาได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องศึกษาหรือว่าดูข้อมูลในเขตพื้นที่ที่ค่อนข้างอันตรายนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วในพื้นที่อันตรายเนี่ยจะไม่ใช่ในเขตในอำเภอเมืองนะครับไม่ใช่ในเขตในตลาด
เจ้าค่ะ อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่หลวงพี่อยู่ศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็นเนี่ยนะครับ
เจ้าค่ะ ค่ะ
หรือที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นก็อยู่ใกล้สนามบินนะครับสามารถืติดต่อหลวงพี่ได้เลย15นาทีถึงสนามบินเลย
อ ม อื
อ๋อ
นะครับ
ม
เดินทางสะดวกสบาย
ถึงสนามบินเลย นะครับ
ก็ยังไปกันได้ทีนี้ต้องสอบถามถึงเรื่องการสร้างพื้นที่สร้างศูนย์
นะ
ค่ะ
อบรมไว้ให้กับทีมงานหรือว่าพระอาจารย์ที่ลงไปทำหน้าที่ตรงนั้นเจ้าค่ะพอพระอาจารย์ได้มีโอกาสไปจัดบวชแล้วจุดเริ่มต้นของการสร้างสถานที่เพื่อให้เป็นสถานที่ที่แบบของเราในการสร้างบารมีอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเริ่มต้นเมื่อไหร่อย่างไรเจ้าคะ
ครับ จุดเริ่มต้นคือตอนที่ต้องบอกเลยว่าถ้าตอนที่สร้างเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่หลวงพี่บอกเรื่องเล่าบิณฑบาตเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเอ่ยนะครับมันก็ได้อธิบายแต่ว่าสิ่งที่ทำให้หลวงพี่เนี่ยคิดจะอยู่ต่อและจะสร้างที่นี่จริงๆก็คือเสียงของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ค่ะ
อืม
นะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อตอนที่ หลวงพี่ ไม่มีคำตอบให้กับพระน้องตอนที่ วันออกพรรษาครับ ที่โยมมายืนรอหน้าวัดเต็มไปหมดเลยจะใส่
ค่ะ
อืม
บาตร
อืม
แล้วหลวงพี่กับพระน้องไม่ได้ไปเดินบิณฑบาตใน
อืม
วันตักบาตรเทโว
อ
เจ้าค่ะ
แล้วหลวงพี่ก็ท้อใจแล้วว่ามันเจอปัญหาเยอะมาก
ืม
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าจะลาสิกขาจนกระทั่งไปเจอหลวงพ่อในช่อง
อืมๆ
dmc
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยกมือไหว้หลวงพ่อบอกว่าผมไม่ไหวแล้ว
อื
อืม
ม
ออกพรรษานี้จะขอลาสิกขาหลังหลักรับกฐินแล้วหลวงพ่อก็พูดเสียงสวนกลับมาว่า
อืม
อยากให้ลูกทุกคนอดทนสู้ไปกับหลวงพ่อ
อืม คำพูดที่พูด
ครับจริงๆต้องบอกเลยว่าเสียง
อืม ค่ะ คำพูดผ่านจอ
ครับ
dmc ใช่ไหมเจ้าคะ
เสียงหลวง ใช่ครับผ่านจอ dmc
อ๋อ ค่ะ
แล้วเป็นเทปบันทึกนะ
อ
อืมื
ม
ครับเป็นเทปบันทึกด้วยของเมื่อคืนด้วยใน
เจ้าค่ะ ค่ะ
อืม
อนุบาลฝันในฝันด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วยังไงคะ
พูดครั้งนั้นมันพลิกใจหลวงพี่แล้ว
อืม
อืม
หลวงพี่ก็คิดใจ ใช่พลิกใจหลวงพี่แล้วก็คิดในใจว่าที่ผ่านมาเรามองหาใครกันแน่นะครับ
อืม
ทำไมเราลืมบุคคลคนสองคนนี้ไปนะครับ
เจ้าค่ะ
อืม
เนาะก็คือหลวงพ่อนะครับตั้งแต่นั้นมาหลวงพี่ก็เลยบอกกับตัวเองว่าจะขอสู้ในพื้นที่นี้ต่อไป
อืม
นะครับหลวงพ่อยังยิ้มได้หลวงพี่ก็จะยิ้มสู้นะครับหลวง
อืม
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 พ่อยังไม่เคยท้อหลวงพี่ก็จะพยายามที่จะไม่ท้ออีกต่อไปนะครับ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
ก็เลยตั้งแต่นั้นเนี่ยก็เลยคิดที่จะลุยงานอบรมจนกระทั่งผ่านมา3ปีนะครับปี 53 54 55ก็เริ่มตัดสินใจสร้างศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็นแห่ง
ค่ะ
อื
นี้ครับ
อ
ม
ื
เจ้าค่ะพื้นที่
ม
จึงต้องบอกอย่างนี้นะครับ
ประมาณเท่าไรอย่างไรเจ้าคะ
พื้นที่เลย นะครับพื้นที่เลยนะตอนนั้นที่มาเนี่ยใหญ่มาก
ค่ะ
อืม <chuckles>
<laughs> 1 ไร่ครับ
1ไร่
อ
<chuckles> ค่ะ
ื ม
เจริญพร
ค่ะและตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพื้นที่ในขณะนี้สามารถรองรับสาธุชนหรือว่าเยาวชนได้ประมาณสักกี่คนเจ้าคะ
ไม่น่าเชื่อนะครับเจริญพรครับไม่น่าเชื่อเลยว่า ในพื้นที่1ไร่ตอนนั้นเราก็ขยายออกไปได้ อีกประมาณสัก2งานหรือครึ่งไร่นะครับหรือครึ่ง
อ
ค่ะ
ไร่เนี่ย
ืม
นะครับ แล้วเราลองจัดโครงการหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือรวมพลังเหมือนกับรวมพลังเด็กดีวีสตาร์นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับ มีเด็กมาร่วมงานทั้งหมด26โรงเรียน
อื
อืม
นะครับแล้วเด็กทั้งหมดที่มาร่วมงานในวันนั้นทั้งหมด700กว่าคน
ม
โอ
โอ้โฮ้เยอะมากๆเลยค่ะ
สาธุ ก็รองรับได้หมดเลยนะเจ้าคะ700คน
เกือบ1,000คนน่ะ
เกือบพัน
ลง
นะคะอืม
เกือบพันคน
อ
อ
ครับ
ื
ื
ม
ม
พันคนนั้นจริงๆต้องบอกว่าใน1ไร่ครึ่งเนี่ยมันรองรับไม่พอหรอกแต่ว่า
เจ้าค่ะ
<chuckles>
โชคดีว่าเราสร้างในพื้นที่รอบๆที่ยังเป็นป่าอยู่เราก็ไปขอ
ค่ะ
อ๋อ
อนุญาตพื้นที่ข้างๆนะครับพื้นที่ข้างๆในการที่จะแบ่งกลุ่มจัดกิจกรรมต่างๆรอบๆศูนย์ครับ
อืม อืม
อื
ครับ
ก็แสดงว่าเป็นที่ยอมรับของเยาวชนของโรงเรียนแล้วแหละในการที่ทำหน้าที่ที่พระอาจารย์บอกว่ามีเด็กมา700คนแสดงว่าจะต้องมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นทำให้เชื่อมใจบวรนะคะให้สามารถมาอยู่ร่วมกันแล้วก็จัดกิจกรรมได้กิจกรรมที่พระอาจารย์ได้ไปเปิดใจคุณครูนักเรียนชาวบ้านคือกิจกรรมอะไรบ้างเจ้าคะ
มค่ะ
ก็จริงๆก็มีการเยี่ยมยิ้มนะครับโครงการเยี่ยมยิ้มที่ไปเยี่ยมทุกวันนะครับและโครงการที่สอดด้วยโครงการสร้างเขาเรียกบัณฑิตไอดอลนะครับก็คือจะไปทำกิจกรรมในโรงเรียนต่างๆจนกระทั่งได้แกนนำมาแล้วเอามารวมกันในการที่จะทำเป็นบัณฑิตไอดอลขึ้นมานะครับเป็น
ค่ะ
อืม
อืม
โครงการของหลวงพี่อดิศักดิ์นะครับแล้วก็มีค่ายอบรมซึ่งหลายโรงเรียนพอเราจัดอยู่ในพื้นที่และจัดกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
หลายโรงเรียนก็เริ่มที่จะ นิมนต์ให้เราไปจัดค่ายให้กับโรงเรียนต่างๆ
อ๋
อื
ด้วยนะครับก็เลย
อ
ม
เป็นที่ยอมรับของโรงเรียนและคุณครูมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อื
แสดงว่าเกิดผลตอบรับว่า
ม ที่ดี
เจริญพรครับ
เยาวชนเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นถูกต้องไหมเจ้าคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
มีเคสไหน
ก็มีการเปลี่ยนให้เห็นเยอะขึ้น
ค่ะ
อืม
ครับ
มีเคสไหนประทับใจที่พระอาจารย์อยากจะเล่าบ้างไหมเจ้าคะ
ก็คงจะเป็นเคสในเรื่องของการบวชสามเณร
อืม
นะครับ
เจ้าค่ะ
ยังไงคะ
เพราะการบวชสามเณรเนี่ยจะมีระยะเวลาในการอบรมอยู่พอสมควรนะครับสิ่งที่ประทับใจเลยก็คือ
ค่ะ
โยมพ่อโยมแม่เขาไม่ได้ประทับใจชื่อวัดนี้สักเท่าไหร่
อืม
อืม
<laughs> แต่ว่าตอนนั้นเองเนี่ยเด็กเนี่ยคุ้นเคยกับพระอาจารย์
ค่ะ
เจ้าค่ะ
ก็เลยบอกคุณครูว่าอยากมาบวชที่นี่
อืม
อืม
โยมพ่อโยมแม่ก็เลยมาส่งและอยากมาดูว่าลูกมาอยู่ที่ไหนนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โครงการวัดธรรมกายเนี่ยวัดธรรมกายอยู่ตรงไหนนะครับ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
หลังจากนั้นพอมาอบรมมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย สิ่งที่ได้กลับไปนะครับก็คือเด็กชวนพ่อแม่สวดมนต์
โอ
อื้ ม
นะครับ เด็กเริ่มปัดกวาดบ้านเก็บที่นอนเองนะครับ
ค่ะ อ
อืม
แล้วก็มีความสงบมากขึ้นนะครับ
า
อืม
ค่ะ
มีความสงบมากขึ้นครับก็เลยเป็นที่กล่าวขานกันเป็นในกลุ่มของกลุ่มคนที่เขาเคยพูดถึงตามสื่อข่าวที่ไม่ดีของวัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
เป็นกลายเป็นว่าที่ไม่ดีกลายเป็นเริ่มบวกขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อื
โอ
ครับใน้
ม
สร้างความเข้าใจถูกให้
ด้านบวกมากขึ้น
ใช่
เกิดขึ้น
ถูกต้องเลย
จากตัวเชื่อมก็คือเด็กและเยาวชนผู้ที่จะเป็นอนาคตของชาตินี่แหละ
ใช่
ค่ะ
นำมาฝึกให้รู้จักศีลธรรมพระอาจารย์ก็โอ้โหเรียกได้ว่าทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่จากพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ทีนี้โอ้โหเรื่องราวมาเข้มข้นแล้วนะคะ
ค่ะ
ต้องสอบถามถึงพระอาจารย์ว่าสถานที่เห็นได้แจ้งมาว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะมีโอกาสในการสร้างสถานที่เพิ่มเติมเจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้อธิบายหน่อยเจ้าค่ะว่าตอนนี้ที่ศูนย์ ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นตอนนี้กำลังจะสร้างอะไรบ้างเจ้าคะ
เจริญพรเนื่องจากว่าที่ของเรามีที่ประมาณไม่ถึง2ไร่นะครับ
เจ้าค่ะ
โดยประมาณอยู่ที่ประมาณ1ไร่กับ3งานนะครับที่ตอนนี้ขยายขึ้นมาตอนนี้เราก็เลยสร้างอาคารคุณยายอาจารย์109ปีตอนนี้ก็สร้างมา2ปีแล้วเนาะ
อื
นะครับ
อืม
ม
ประมาณเกือบ2ปีแล้วครับ
เจ้าค่ะ
ก็ตอนนี้ก็โครงสร้างก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็ใส่หลังคาแล้วอาคารหลังนี้นะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็จะมีห้องปฏิบัติธรรมที่รองรับได้ประมาณ200คน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งนี่ก็ประเมินจากกิจกรรมต่อเนื่องมากกว่าการรวมตัวจำนวนเยอะๆนะครับกิจกรรมต่อเนื่องเนี่ยเด็กๆเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ40
อืม
ถึง ไม่เกิน300นะครับหลวงพี่ก็เลยสร้างห้องที่รองรับประมาณเด็ก200คนนะครับ
อืม
ก็มีนะครับห้องออฟฟิศนะครับในเรื่องของการทำงานคณะสงฆ์เพราะณวันนี้เองเนี่ยพระในบ้านร่มเย็นเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นผู้ช่วยเจ้า
ค่ะ
เจ้าวาด
วาด1 รูปใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
เจ้าค่ะ
อ่านเจ้าวาดอีก1รูปนะครับ
อืม
เลขาเจ้าคณะอำเภอนะครับแล้วก็เลขาเจ้าคณะตำบลอีก3รูปนะครับ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
นะก็เป็นที่ยอมของคณะสงฆ์หลวงพี่ก็เลยทำห้องสำหรับออฟฟิศในการรองรับงานคณะสงฆ์และงานจากวัดพระธรรมกายบวกนั้นเนี่ยด้วยที่ในอาคารหลังนี้เดียวเช่นเดียวกันก็มีห้องประชุมคณะสงฆ์ด้วยเพราะใน
อืม อ๋อ
อืม
อนาคตเนี่ยนะครับก็จะนิมนต์คณะสงฆ์มาประชุมที่นี่
อื
อ
ครับนะมาประ
ม
ืมเจ้าค่ะ
ชุมที่นี่ครับ
โอ้โฮ
ส่วนอันนี้คือชั้นบนนะครับนี่คือ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
ชั้นบนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำห้องครัวและหอฉัน
โอ
นะครับอยู่ในอาคา
้
อืม
รเดียวกันเลย
เจ้าค่ะ
โอ้โฮ
ครับอยู่ในอาคารเดียวกันแล้วมีห้องพิเศษอีกห้องหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย ทุกศูนย์สาขาเนี่ยกำลังฝึกในเรื่องของการทำรายการผ่านช่องซูม
อื
อ๋อ
ก็เลยมี
ม
เจ้าค่ะ
ห้องใต้หลังคา
อ๋อ
โอ้โฮ
นะครับเป็นห้องใต้ห
โอ้โฮคือเนรมิตทั้งอาคารเนี่ยให้ครบครันในการสร้างบารมีในงานเผยแผ่
ลังคา
ใช่
เลยนะเจ้าคะ
ค่ะ
ใช่ครับเป็นอาคารสำหรับงานเผยแผ่จริงๆนะครับห้องใต้หลังคาก็จะเป็นสำหรับเป็นเขาเรียกว่าห้องสตูดิโอในการที่จะ
อืม อืม
อืม
ทำรายการเลย
นี่ขยายเครือข่ายของค
ครับผมครับ
โอ้โฮ
นดีด้วยแอป Zoom เลยใช่ไหมเจ้าคะ
โอ้ทีนี้ถ้าผู้ชมท่าน่ใดนะคะ
ใช
<laughs> ค่ะ
อยากจะมีส่วนร่วมในบุญนะคะเดี๋ยวติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้
ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอซูมนะคะพระอาจารย์เจ้าคะอานิสงส์ของการสร้างอาคารปฏิบัติธรรมในครั้งนี้อยากให้พระอาจารย์ได้กล่าวถึงอานิสงส์โดยย่อสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้เนี่ย
อืม อืม
จะได้แบบว่าโอ้โหพอทำบุญในครั้งนี้แล้วเนี่ยจะได้รู้ว่าปลื้มปิตินึกถึงบุญออกเจ้าค่ะ
ปลื้มปิตินึกถึงบุญออก
เจริญพรครับจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วเนาะสร้างอาคารที่พักอาศัยเนาะก็คือสร้างทุกสิ่งจริงๆนะ
เจ้าค่ะ
ครับแต่ที่สำคัญที่สุดอาคารหลังนี้มันครบทุกอย่างเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรมการอบรมการเผยแผ่การประชุมคณะสงฆ์นั่นคือการรักษา คณะสงฆ์และพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ยังเป็นโรงครัวนะครับในการผลิตอาหารอีกนะครับห้องน้ำอีกเป็นวิมานอีกนะครับสำหรับรองรับในการขบฉันอีกนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือการแพร่ฉายความรู้กิจกรรมต่างๆผ่านซูมอีกก็อยู่
อืม
เจ้าค่ะ
ในอาคารนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างอาคารหลังนี้เนี่ยอันนี้สงส์หลวงพี่ว่าน่าจะครอบจักรวาลแล้วแหละนะครับ
อืม
<chuckles>
ที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่าครอบจักรวาลนั่นก็คือ
ค่ะ
สร้างในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาค
อืม
โอ
ใต้
อื้ ม
สร้างในพื้นที่ที่จะปกปักรักษาพระพุทธศาสนา
เจ้าค่ะ
สร้างในพื้นที่ที่จะสร้างคนที่เป็นชาวพุทธเนี่ยให้เข้าใจในศาสนาพุทธอย่างถ่องแท้ที่กำลังจะเหลือน้อยให้เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่
อืม ค่ะ
อืม
ยบุญนี้เป็นบุญใหญ่เป็นบุญมหาศาลในการที่
ค่ะ
อืม
เราทุกคนจะได้มาร่วมกันปกปักรักษาพระพุทธศาสนาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
เจ้าค่ะ
นะก็คือปรมัตถบารมีเลยนะครับ
เจ้าค่ะ อื
ค่ะ
เพราะนั้นนะหลวงพี่ก็ขอฝากบุญนี้ไว้กับทุกๆคนทั่วโลกด้วยแล้วกัน
ม
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์เจ้าคะจึงจะสำเร็จเจ้าค่ะ
ค่ะ
ก็เหลือไม่เยอะแล้วประมาณ 50% ครับ
อืมครึ่งหนึ่งนะ
อีก 50% ที่เหลือรอผู้มีบุญ
ครึ่งหนึ่งมาเติมเต็มกันดีกว่า
ที่จะมาช่วยเติมเต็มกันนะเจ้าค่ะ
ใช่
ค่ะทีนี้ต้องสอบถามถึงพระอาจารย์ได้
ครับ
ค่ะ
มานำนักสร้างบารมีเนี่ยนะคะในนราธิวาสตอนนี้ก็เริ่มมีความสว่างไสวเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ความสุขแบบพระของพระอาจารย์เจ้าค่ะรวมไปถึงความสุขที่พระอาจารย์ได้มีโอกาสส่งต่อให้กับพี่น้องชาวพุทธในพื้นที่เป็นยังไงเจ้าค่ะพระอาจารย์
ต้องบอกเลยว่าความสุขแบบพระที่เกิดขึ้นสำหรับตัวหลวงพี่แล้วเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้มาเนี่ย มันคือต้นบุญต้นแบบในการที่ทำให้หลวงพี่มีความสุขในเพศสมณะจริงๆ ถ้าหลวงพี่ไม่เห็นต้นบุญต้นแบบอย่างหลวงพ่อหลวงพี่ก็คงมองหาความสุข ในการทำหน้าที่เผยแผ่คงจะยากเพราะอุปสรรคในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่ปลอดภัยในเรื่องของความไม่เข้าใจ
เจ้าค่ะ
และการทำหน้าที่ต่างๆที่มันยังมี ข้อกังขาหรือคำถามอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยมันทำให้การทำงานเนี่ยยากลำบากมากแม้กระทั่งการแค่เราโฆษณานะครับติดรถโฆษณาลำโพงเนี่ย ยังยากเลยนะครับหรือ
เจ้าค่ะ
อืม
จะเดินทางไปตาม บ้านต่างๆเนี่ยยังอันตรายเลยแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นต้นแบบจริงๆหลวงพี่เห็นถึงความอดทน
อืม
ความเข้มแข็งของหลวงพ่อ นะครับในหลายๆ ครั้งที่หลวงพี่เห็น มันทำให้หลวงพี่เนี่ยเข้าใจเลยว่าสิ่งที่หลวงพ่ออดทนก็คือการที่จะทำให้ลูกทุกคนรักษาใจรักษาบุญได้
อืม
จึงทำให้ลูกทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างบุญไปกับหลวงพ่อได้ดังนั้นเนี่ยความสุขที่หลวงพี่มีอยู่ คือหลวงพ่อ
อืม
รอยยิ้มของหลวงพ่อ
เจ้าค่ะ
ต้นบุญต้นแบบคือหลวงพ่อ
อืม
ความสุขทุกวันนี้เนี่ยลืมตาขึ้นมาหรือหลับตาลงไปเนี่ยเห็นหลวงพ่อจึงทำให้มีความสุขในเพศสมณะมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืม
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์
สาธุเจ้าค่ะ
เจริญพร
เจ้าค่ะท้ายสุดนี้ค่ะพระอาจารย์กำลังออกรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะเชื่อแน่ว่าพระอาจารย์นั้นออกแบบชีวิตได้อย่างงดงามถ้าฟังจากพระอาจารย์พูดมาตลอดทั้งรายการนะเจ้าค่ะถ้าอย่างนั้นให้พระอาจารย์ได้ฝากถึงคุณผู้ชมทั่วโลกสักนิดหนึ่งค่ะในเรื่องของการออกแบบชีวิตนะคะว่าจะออกแบบชีวิตของเราอย่างไรดีเจ้าค่ะให้รอดปลอดภัยทั้งในปัจจุบันและก็ในชาติต่อๆไปเจ้าค่ะ
เจริญพร การออกแบบชีวิตเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่หลวงพี่จำได้มาเสมอเลยหลวงพ่อพูดว่าถ้าขออะไรได้สักข้อหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อจะขอนั่นคือขอความอดทนคือขันตินะครับคนเราจะออกแบบชีวิตได้มีความสุขและสำเร็จได้เนี่ย
เจ้าค่ะ
ขันติเป็นอันดับแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับออกแบบชีวิตที่มีความสุขที่ดีที่สุดก็คือเราต้องมีขันติมีความอดทนให้มาก
เจ้าค่ะ
ถ้าเรามีความอดทนมีขันติมากเท่าไหร่ความสุขความสำเร็จจะอยู่ใกล้เราเพียงแค่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไปถึงทุกคนไม่ว่าเหตุการณ์ณวันนี้โดยเฉพาะตอนนี้เรื่องของโควิดก็ดี
เจ้าค่ะ
ทาง เศรษฐกิจก็ดีอะไรก็ดีที่เกิดขึ้นนะวันนี้เนี่ยความอดทนเป็นอันดับแรกที่เราควรจะเอาไว้ในใจเสมอและเอามาปฏิบัติเสมอเมื่อไหร่ที่เรามีขันติมีความอดทนมากเท่าไหร่และข้ามปัญหาเหล่านั้นได้มากเท่าไหร่ความสำเร็จก็จะอยู่ใกล้นิดเดียวครับเจริญพร
โอ้สา
สา ธุเจ้าค่ะ
ธุเจ้าค่ะโอ้โหวันนี้ได้ฟังพระอาจารย์เรื่องราวดีๆมากเลยที่พระอาจารย์ได้มาเล่าให้เราในรายการผู้ออกแบบชีวิตฟังเนี่ยเป็นต้นบุญต้นแบบในการสร้างบารมีของพี่น้องนักสร้างบารมีตัวจริงดีจริงนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์นะเจ้าค่ะพระสมุสุชยามุนิเสฏโฐเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะที่มาออกแบบชีวิตให้เราได้ฟังกันกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะชมอย่างนี้แล้วเชื่อแน่ว่าคุณผู้
เจริญพรครับ
อืม
ชมแล้วก็พระอาจารย์ทุกๆรูปนะคะใน 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะคะก็พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ท่านได้สู้หยัดยืนแล้วก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ยให้ยาวนานสืบต่อไปด้วยนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะเพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะคุณสุชาดาระยะอินดิฉันสายใจวลีพร้อมทีมงานซูมนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรแล้วแต่ใจ ของเรา